สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราหูจรให้คุณ ท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ในช่วงระหว่างวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ยาวไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 โดยโหรฟองสนาน คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์ค่ะ หากท่านไหนอยากไปติดตามเพิ่มเติมรายละเอียดสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ของโหรฟองสนานจามอนจันทร์เลยนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปของท่านที่เกิดลัคนาสถิตราศีมังกรค่ะ ก่อนหน้านี้พวกท่านส่วนใหญ่เจอกับปรากฏการณ์รากฐานสำคัญของชีวิตแตกร้าวมาร่วม 18 เดือนแล้วนะคะ ต่อไปนี้พวกท่านส่วนใหญ่จะพลิกกลับได้คุณงามความดีจากพระราหูคือ อย่างน้อยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ให้ที่อยู่สถานะยศถาเงินทอง เท่าที่โหรฟองสนานเก็บข้อมูลมายกตัวอย่างเช่น บางคนมีผู้ใหญ่ติดจะเป็นนักเลง หรือว่าใจกว้างช่วยเหลือ เช่น นายส่งไปเรียนต่อ บางคนได้งานและนายเพิ่ม บางคนหน่วยงานต่างประเทศช่วยเหลือทวงหนี้ให้ หรือบางคนพ่อแม่จัดการเอกสารมรดกไว้ให้ทรัพย์ก้อนใหญ่ หรือบางคนโชคร้ายญาติป่วย จ่ายเงินหลายแสน สุดท้ายประกันมาช่วยจ่าย หรือว่าบางคนมีคำสั่งแต่งตั้งให้สูงขึ้นออกมา หรือบางคนผู้ใหญ่ส่งงานให้เพิ่มเป็นต้นนะคะ ยกเว้นหากบางช่วงใน 18 เดือนนี้ มีเกณฑ์ร้ายแทรกก็ให้ระวังจะเสียเงินเสียทองแบบไม่ระวังตัว แบบว่าห้าวนะคะ เหมือนอะไรมาบังตา ทำอะไรเสี่ยงๆ เช่น บางคนโดนหลอกออนไลน์ หรือว่าบางคนไปลงทุนกับญาติแล้วถูกหลอก บางคนผู้ใหญ่ที่ทำท่าดูดีมาหลอกก็เป็นไปได้ด้วยค่ะ พวกท่านมีเกณฑ์ได้โชคจากความเข้มแข็งกล้าหาญของตัวพวกท่านเองนะคะ จะเกี่ยวกับนายหน้า ติดต่อสื่อสาร กินเปอร์เซ็นต์ หรือจากการเดินทาง หรือว่าจากญาติ รวมทั้งเอกสารต่างๆ เช่น ขายประกันได้มาก หรือได้เปอร์เซ็นต์ จากการเป็นนายหน้า หรือสถานศึกษารับเข้าเรียน เพราะมีเพื่อนเรียนอยู่ก่อนแล้ว หรือบางคนขอขึ้นค่าเช่าที่ดินจากญาติสำเร็จเป็นต้นค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ให้ระวังอาการเข้มแข็งกล้าหาญมากจนเกินไป จะกลายเป็นไม่รอบคอบ หรือบางคนก็มุทะลุในการหาเงินไว้บ้างก็จะดีเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของความปั่นป่วนผันผวนผิดฝั่งผิดฝาว้าวุ่นทางด้านดีและร้ายนะคะ ส่วนใหญ่จะออกแนวร้ายเกี่ยวกับพื้นฐานชีวิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดินรถเก๋ง รถกงสีนะคะ รวมทั้งพ่อแม่ ทรัพย์ในดินสินในน้ำของครอบครัว รวมทั้งพ่อหรือแม่ บางคนก็เจอการเรียนที่เป็นมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 นั้น ครั้นตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป อาการเหล่านี้จะหายไปแล้วค่ะ สิ่งที่จะเหลือและเป็นไปจนถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 คือการเปลี่ยนแปลง ราวแผ่นดินไหวที่เกี่ยวกับพื้นฐานชีวิต อันประกอบด้วยบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ที่ดินรถเก๋งกงสีพ่อแม่ บางคนก็เจอกับทรัพย์ในดินสินในน้ำของครอบครัว รวมทั้งการเรียนด้วยก็ให้คอยสังเกตเรื่องเหล่านี้ให้ดีๆนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงจากโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คือโหรฟองสนานจามอนจันทร์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ